มาหน้า12เนี่ยไม่ขึ้นมันทั้งหมดถูก
แล้วลุงมุนที่ทาสีเพิ่มเมื่อไหร่
โอ้วิ่งนะนี่เกาะนิดเดียวนี่
อันนี้ปกติเขาทาสีไหมครับ
บางคนก็ทาบางคนก็ไม่ทา
ถ้าเราจะอีพ็อกซี่ของโจตันทาได้ติดเนาะ มันเป็นอีพ็อกซี่ที่มีไอ้น้ำยาผสมต่างหาก
น่าจะติด
ผมเคยเอามาทาเรือลำนี้โอ้โหใส่กบไม่ออกเลย
ครับ
เหนียวจริงๆ
แต่ไม่ทาก็ได้ครับ
ผมบอกผมไม่ทาหรอก
เอาแบบนี้แหละ
แบบนี้แหละ
เวลาไอ้ฟ้าฝนนะ
ครับ
ฮะ
มันสิบ่เหลี่ยมครับเป็นอย่างนี้
ไม่เดี๋ยวท้องมันก็จะออกเขียวๆอะ
เหลี่ยมมันก็บอก มันไม่พาหรอกถ้ามันจะพามันก็พาเล็กเหมือนกันนั่นแหละ
เพียง พวกตะไคร่พวกอะไรมันจับ พวก
ป่ารถผมยังวิ่งกลางสายฝนบึมบึมบึม
ไม่เกี่ยวเลย เป็นไรหรอก
มันล่อฟ้าล่อฝน
ไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวมันก็เหมือนเหล็กกันแหละแต่มันเป็นเหล็ก
เหมือนเหล็กมันกันยัง
ชั้นดี
เพอเพอเป็นสื่อไม่ดีเหล็กยังเป็นสื่อดีกว่าครับ
ใช่
พอมวลก็มัน อันนี้มิลครึ่งเลยนะนี่เนาะ
ครับผมมิลครึ่ง เนี่ยครับ
โอเคแล้ว ไปลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
อ่ะลงน้ำลูก
จับไปดีๆแล้วไหลไปก่อนดูสิ
อ่ะช่วยกันสองคนทางนู้นสามสอง
แกนใหญ่ปะครับใส่หัวแกนเล็ก
ไปกันเลย
แกนเล็กรูเล็ก
ใส่รูนอก
มุดตามครับ มุดสองมุดตรงไหน
ตั้งเครื่องตั้งเครื่องตรง นี้เฮ้ย นี่
อ่ะลองมึงพ่อ ลองดู
ให้ลองเนี่ยนี้
อ่ะลองลองเลยลอง
ลองเลย
ลองเลยเฮ้ย
เดี๋ยวหาเชือกตัวนี้มัดก่อน
เห็นฝูงปลาสูบมันขึ้นหน้าเรือนะ
มีเชือกในรถปะเนี่ย
บ่มีหรอ
เบิ่งเรือไหม
เจ็บตรี
เรือสแตนเลส ที่ตะพืดไปเลยหน่อย
หาที่เกาะหางก่อน จะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะ จะขึ้นแล้วนะ
รองเท้าลอย
จับเรือตูดตัด
เฮ็ดทีเดียวใส่เลยเฮ็ดทีเดียวใส่จนลูกจนหลานเลย
เนี่ยอย่างหนักเลยฮะ
สแตนเลส
ไป
พ่อพ่อยกนิ้วเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ตำไหม
สองนิ้วเลยไหม
โอเค
สแตนเลส
ลองดูลองดู
มันจะเจือดขนาดไหน เออโอเคเลยโอ้ไปดีแท้ๆเนาะ
เบาครับ
โอ้รอด้วยรอด้วยรอด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่มีพายไป ไม่ต้องใช้พายเหรอ
โอ้โห
ไม่ใช่
ยกหน่อยครับ ยกหน่อย
ยกเครื่องหมุนออกมาก่อน
ยกเครื่องหน่อย อันแหละ
เครื่องกี่แรง
เหมือนจะ5 แรง5 แรง6 แรง
โอ้ไปเร็วหรอ <laughs> ยังไม่ได้ขับเลยไปแล้ว
ไม่ได้ติดเครื่องเลย
ลมแรง
ก็ติดลอยน้ำ
แต่ก็ผมแต่ง ทรงก็สวยทรงก็สวย
โอ้สูงกว่าน้ำเยอะเลย
เบา มันต้องเบากว่าไม้ต้องไปไวกว่าไม้อยู่แล้วเนอะ
ครับไปไวกว่าแต่ถ้าหยุดพายก็หยุดเลย ไม่มีแรงเฉื่อย
แรงส่งไม่มีนะเพราะว่ามันเบา
อ้าวไปแล้ว ครับ
มันลอยไปข้างนึงแล้วก็ไปเถอะทั้งคู่
ไม่ยอมใส่รองเท้าขึ้นเรือเจ้าของเรือ
เป็นรักษามารยาท
<laughs>
เรือใหม่เรือใหม่
ชื่ออะไร
นี่น้ำมันเลย
บาปเรามาอยู่ดอก
อืม
เบาก่อนเบาก่อนว่าต้องหนูจังหวะนี้
ขี่ว่าเขากล่องเลยนี่
ทำเรือไม้เอง
แต่ว่าเรือไม้มันยังอยู่มันก็เลยไม่ตก ก็เลยซื้อแบบนี้จบไปเลยทีเดียว
ไม่ต้องมารักษาต่อปี
เพราะว่าอายุเยอะแล้วก็พาจะมาอะไรเยอะแยะ
ใช่ครับ เรือไม้ก็ต้องหยาด้วย
ไปฝ่าไปเลยเลยเด้อพระธนูจังหวะมันน่ะ
รีบเลย
โอ้ไปไวกว่าเรือไม้เยอะเลย
เบากว่า
อืม
ประหยัดน้ำมันกว่า
ขี่รถมา6 ชั่วโมงเหนื่อย
อันแต่โคราช
พิโลก
อ๋อพี่โลกเลย
อืม
เคยเสิร์ชเข้าไปเบิ่งอยู่เรือ
เสียงถูกน้ำ
สเตนเลสนี่
ต้องหาอะไรรองเส้นเครื่องสักหน่อยเนี่ย
รอตรงไหนนะครับ
ลองไอ้ตรง บูทอะให้มันสูงนิดหน่อย
ลอง บูดข้อ
รองเท้าอะหารองเท้าหนาๆหรือยางหนาๆ
โอ้ใจขาดเลย ใครก็จะตามทันล่ะนี่
<laughs>
ใครเขาจะไปตาม
โอ
เจ็ดเจ็ดเดี๋ยวเจอเจ็ด
้
ผมว่าใครเขาจะไปตามมาดีกว่า
ใครก็จะไปตาม โอ้สุดยอดเลยเอาจากลำไหมนี่ เนี่ยหมื่นกว่าบาทนี่แต่ได้30
ใครเขาจะไปตาม
ปีเลย
มันปานบ่โดกขึ้นแต่ก่อนหรอกครับ ถ้าปลาโดกๆนี่มันกับเพราะอัน นี่อยู่
วิ่งดีมากเลย
โอเควะ
โอเคแต่ว่ามันเสียแต่ว่าไอ้พื้นมัน แตะกันตอนนี้แหละถ้าได้เชื่อมติดกันแล้วโอ้
ครับเอาไม้รองครับ
เอาไม้ลง
เอาไม้อัดครับให้น้ำมันไหล
ไม้ลง เออไม้
ถ้าเชื่อมติดกัน
ไม่ผมคิดว่าผมจะให้ทำแค่
น้ำก็ไม่ไหลเนาะ
ใช่ครับ
2 จุดเนี่ยอันนี้จุดหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยน้ำไหลกลางเนี่ยตอนนี้ผมก็เลยว่าโอ้ไม่เอาเถอะ
เอาไม้อัด
เอาอันแผ่น
ทำไมอัด
ผมให้ใช้ไม้อัดทุกลำครับ
พลาสติกที่เขาอันแตงโมนะ แผ่นพลาสติกที่
อ่ะเดี๋ยวคิดค่าเสียหายเลยนะครับ
อันแตงโม
เยี่ยมวะ
เหลืออีก
ครับ
บ่มีผู้ใดที่นี่ไปเดี๋ยวก็มีคนตามนี่
23,500เนาะ
เดี๋ยวรวมค่าส่งกับค่าเรือก่อนเป็นเท่าไหร่
มันลำเล็กกว่านี้มันก็ หมื่นกว่าบาทนึงไงนี่มัน20,000
26,500
เดี๋ยว
22,000 22,000ค่าส่ง4,500จากพิษณุโลกโอ้วิ่งดี
อ่า
ซองปลาบ่มีดังเลยที่นี่
แต่ ค่าส่งนี่ก็
เรือเท่าไหร่นะครับ
5,000แล้ว
เหลือ22,000
2200
ครับ ค่าส่ง 4,500
ไม่ใส่แค่
ค่าส่ง
แค่ลำนั้นเดี๋ยวผมมาเก็บไปก่อนเดี๋ยวมาคงต้องกลับมาอีกแหละตอนนี้เอาลงน้ำก่อน
500
ไม่รั่วไม่ซึมโอเค งามมาก <laughs> วิ่งดีด้วย
เบาเบาประหยัดน้ำมันด้วย
นี่ผมชอบตรงการขึ้นท้องนี่แหละมีมาการมาเว้านี่บอกผมขึ้นเนี่ยมันเว้าตรงนี้ไม่เป็นเนี่ยมันแอน อกไปเรืออกแอนเราขึ้นไม่เป็นไง
อืม
เขาเว้าเราที่เวลาขึ้นหัวท้องก็ไม่โค้ง
ดึงเบือดนิดหน่อย
เขาเว้าท้องก็ไปตรงนี้มันแผ่นตรงนี้มันก็จะสูงนี่แหละทำไม่เป็นเนี่ยนั่นลำนั้นผมทำเองนั่นน่ะเลียนแบบทรงนี้แหละ
ลำไหนครับ
นั่นลำนี้นั่นตอนแรกมันเป็นหัวสองหัวแบบนั้นเลยนะ
อ๋อไอ้สีเขียวเนี่ยครับ
อันนี้ทำก้นมาได้เนี่ย
3,000
หัวมันผุผมเอาก้นออกเลย
ผมโอนให้3,000แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
26500ลบ3,000
กินข้าวกินน้ำมันอย่างละมา
เหลือไอเรือ
รายทางก็กินเรื่อย
อ๋อ
เท่าไหร่นะครับเหลือกี่บาทนะ
เหลือ22,000ครับ
เหลือ22,000เนาะ
ครับ
ถูกไหม
อ๋ออ๋อเหลือเหรอ
ก็หมื่น เหลือหมื่น
เหลือผมต้องจ่ายเท่าไหร่
เหลือ 23,500
โอเค
19,000ก็
จะได้ตรงกัน
19,000 กับ4,500
คิดว่าเหลือเท่าไหร่
ผมก็ตกใจหมด
พร้อม
โอเคตรงกัน
คิดให้ถูกนะ
เหลือ23,500
โอเคครับ
มาจำไป3,000
23,500
ครับ
ลำแรก
มันก็อันคล้ายๆแผ่นสันไทยแหละเนาะ
โอ้เก็บสแตนเลส3 ตัว 4แบบประเสกมาเฮ็ดไอ้นั่นเลยไอ้ นั่นเลย
ชุดโลบาย
ครับเขตของแท้เลยนะแบบเกรดดีเลย3 ตัว 4นี่ไม่มีขึ้นสนิมเลย
ครับ ไม่มีขึ้นหนึ่งครับ
ครับ พอผมจะรู้ว่าหลานมาทำไอ้สแตนเลสนะครับทำตู้ส่งโรงเรียนเขาน่ะมันใช้เกรดนี่แหละ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้า2 จุดถ้าเป็น2 มิลก็จะหนักกว่านี้อันนี้พอดีเลยนี่
หนักครับ ครับ2 มิลมันก็จะจมน้ำลงไปอีกเยอะ
มันขนาด 1.5 มิลนี่พอดีเลยใช้ไปเถอะที่นี่
ครับ
อืม
ว่าจะให้มันเป็นสีก็หินผุก็พอละ
ว่าแต่อย่าไปชนตาหินตา
บางคนก็เอาหนา
โอ้
แต่อีตอนยกโอ้โหหนักหนัก หนักมาก
โอ้ยเรือผมมีแต่รุ่นนี่เนาะยกย้ายแต่ละที4 คน 5 คนโอ้
เนี่ยอย่างหนักเลยเนี่ย
นี่เจ้าของ
ยโคตร
อันนี้ต้องจ่ายให้แม่บ้านนะครับ
เพิ่นยังยอมเลยเหล็กเลี้ยเหล็กลำนี้
แล้วแต่จ้ะ
<laughs> เอาก็นึกว่าแม่บ้านตามมา
นั่นแหละ
เก็บเงินเนี่ย
นั่นแหละ
นะใช่ไหม
เดี๋ยวเขาก็เอาไปหมด
นั่นแหละต้องเป็นแบบนั้นแหละครับ
โอเคเนาะนั่งใส่เบ็ดใส่มองพอดีเลยนี่ใต้ฝาก็ยืนหัวเลยสบายว่าดังถอดเล็กเลยทีนี้แท่งฝาสบายเลยทีนี้
หนึ่ง
เบาเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปมันไหลไหลลื่น
เล่นแล้ว
พายก็เบา
โอเคขอบคุณมาก
แสดงว่าเพิ่นอันมาอัน เพิ่นเอาเหล็กแผ่นเดียวมาแล้วเพิ่นมาขึ้น
เพิ่นต่อเพิ่นต่อ
ตัวนี้แล้วเพิ่นก็มา ตบเขาตบแต่งเลย
เพิ่นมีไอ้ตัวหนีบของโรงงานของเขาเขาเฮ็ดทำได้ของเขาไอ้เราทำไม่เป็นหรอกจะไปรีดจะไปหนีบตรงไหนไม่เป็น
ครับ
แล้วมันก็ไม่มีรอยเชื่อมที่นี่
เชื่อมไม่ได้ด้วยอีก
304 3042B
ใช้ ดูแล้วล่ะเห็นทำเครื่องอาร์ตอยู่แป๊ดแป๊ดแป๊ดอยู่เลยผมดูจนว่าดูที่สุดไวเลยที่ยอดการดูว่าหมดผมนี่แหละ
ก็ว่ายอดวิวขึ้นกันนี่แล้วมั้งเนี่ย
มีผมนี่แหละบอกดูว่ามันร้อย
<laughs>
เปิดดูอยู่นั่นแหละ
ลอยวิวเลยตีลอยวิวเลย
ร้อยวิวเลยล่ะการดูเนี่ยดู
ยิ่งดูมากผมก็ได้ตังค์มากนะ
ผมดูเล่นอยู่นั่นแหละ
เขาไปดูอยู่นี่เขาไปอันวิธีทำวิธีอัน
ต้องลด ต้องลดให้สัก5,000 แล้วกัน
ดีป่ะ ดีป่ะ
<laughs>
ไวป่ะ
ไว้ตะเนาะยังไม่ได้เล่งเลยไปอลอดอลอดหรอ ตะกุเตอร์เอายังตามทันหมดเหรอ นี่เล่นตะกุเตอร์ใครจะตามทันเลย
กองลม
ตามสกูตเตอร์ไม่ทันแน่
ไม่มีกล่องนะครับผมไม่ให้ใส่
โอ้บ่ต้องใส่กองลมธรรมดา
ใช้แกลลอนเอา ใช้แกลลอนเอานี่แกลลอนวางจะ ชุดละ
มัน
6
เทียมไหล
แตกง่ายมันมีโอกาสแตกอะไรไหม
ลิตรกับ2 คู่นี่ก็อยู่แล้ว
เวลาเจอหินเจออะไรเงี้ย
ยามจะขึ้นบ้านเอา
อ๋อไม่ค่อยมีครับ
เทียมไหลแล้วก็แต่ง
ครับ
ก็มันมีแต่บุบเลยอย่างเดียว
ที่นี่น้ำมันเข้านี่มันก็ไหลออกได้นี่
ครับมีแต่บุบ
อันนี้ก็เทียมไหลแต่งเลย
แต่ว่าเหนียวเลยเนาะ
เหนียวครับ
ระหว่างเหล็กกับอลูมิเนียมมันไหนเหนียวกันครับความเหนียว
ไหลแข็งงามมากเลยนั่นนี่ ไม่น้ำไม่มีซึมเลยนี่ เขาทดสอบมาแล้ว
ตะเลด ตะเลดเหนียวกว่า
เดี๋ยวก็มีคนสั่งเที่ยเธอ
ยืดหยุ่นได้มากกว่านะ
ผมโฆษณาไว้ให้หลายลำอยู่
ความยืดหยุ่นไม่ค่อยไม่น่ามีครับมันแข็งอย่างเดียว แข็ง
ตอนแรกผมคิดว่ามันจะใหญ่นะมาดูนะมันพอดีเลยนี่
หาแต่แผ่นยางหนุนกลางท้องมันแผ่นนั้นหมูเขาห้องแตงโมแผ่นเกือบเสียดเขาเนี่ย
ครับเอา
เอาทุนก็ได้
ถุนมองอะไรเขาเรียกแผ่น AEC อะไรผมดูในลาซาด้าแหละ
แผ่น
มันเป็นแผ่นยัดลงไว้ยัด
นั้นก็มาห้องเลยก็ได้มันมีแผ่นนั้น
ใช่ถุนมองอะไรยิบเลย